สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันตอนเที่ยงครับพี่น้อง พ้อกันที่สวยเติบครับพี่น้อง เข้าไม้เก่าครับ หลายเที่ยอยู่พี่น้องหลังจากที่ พ่อใหญ่อมได้ปลาทอง มาแล้วหลายมื้อเลยเด้ แต่ว่า มีฮอยคนเขามานั่งหลายคนเติบอยู่ ก็แดดก็บ่ดีปานใดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลมนี่ของแท้เลยลม มื้อนี้เลยมาเยี่ยมยามเบิ่งเป็นไดพี่น้อง สิมีโตบ่มื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับ ส่งคือปลาแต่พี่น้องเอ้ย ปลาอีหลีพี่น้องเอ้ยยิงบ่ทันโอ้บ่ทัน ตัวเขียวย่องเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ยมาเอากล้องขึ้นใส่หัวซะเนี่ย เมื่อกี้นี่ถือเอาอยู่เนาะกล้องนะ โอ้โห บ่ทันบ่ทันพี่น้อง เดี๋ยวเอาไม้ไหมครับ ไม่บ่เนาะ เอากล้องใส่หัวอยู่ที่นี่บ่หันพี่น้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพร้อมก่อน ปลาดูตัวเขียวหย่องเลยพี่น้องเลยแต่ว่ายิงบ่ทัน ข้าถือกล้องอยู่เถอะแล้ว บัดคนพร้อมแล้วมัน สิมาขึ้นให้เราเห็นบ่ เดี๋ยวติดตามมันครับพี่น้อง น้ำก็หลายเติบอยู่นี่ จูปุ่มใหม่ โอ้ โอ้ เป็นตะของอยู่ไหนเถอะนะ โอ้ มาแล้ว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  โอ้ หมดเหี้ย ฮะ โอ้โอ้ สามเทียพุ่นพี่น้องเอ้ยคอยได้ยิง สามเทียสี่เทียพุ่น อย่าหลุดเด้อ โอ้ยอย่าหลุดเด้อวะ <laughs> ของแต่แท้เลยพี่น้องเอ้ย บ่เหลือดอกตั้งของ ปูไผ่คักแท้ แม่นหยังคือไผ่แห้งแท้ ปื๊ดไผ่เต็มหนองเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ยเต็มอุ้มไม้เลย มันมันปลาตัวนี้บ่ไผ่ มันตัวใด คือสิไผ่เต็มอุ้มจังซั่น ต้องใจเย็นๆพี่น้อง ถ้าสิสู้ขยันหลุดจักบ่บ่รู้ว่ามันถือใส่เนาะ ค่อยๆลากมา โอ้หลุดซะละ กอดีบ่เนาะลูกดอกพี่น้องเอ้ย ของแล้วครับเนี่ย ขึ้นบ่ได้แล้วนะ เห็นปลาอยู่ครับ สิได้ลงอีกเลยเด้อคันเป็นแนวนี้ อุ้มนี่มันประจำนะพี่น้องเอ้ย ทั้งได้ลงประจำครับ เห็นปลาแล้วครับพี่น้อง คุ้มคุ้มแต่ว่าของแล้วครับเนี่ย โอ้โหนั่นขึ้นกึบ ของแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ลงแล้วครับเนี่ย รักษานี่ จักถือหมองใด จักถือมินคือถือบ่ปิน ได้ลงพี่น้องได้ลง ว่าสิดึงขึ้นมายิงซ้ำอีกจะได้ มันใส่ลูกแล้วมันสิซ้ำ ไป แก่แล้วบัด มือนี้เอากล่องลงไปพร้อมรถ <laughs> เสียวอยู่เด้ ของไปจังใดมาจังใดเนี่ยเสียพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆครับ บ่ต้องเฝ้า โอ้ยังดึงอยู่พี่น้อง รอดงานนี้ก่อน เออเนี่ย ไผยิงก็ได้ลงนะ ผมนี่มันเป็นจังสั้น โอ้งานนี่ไหม งานดิบจัง ใส่เวลาให้เด้อพี่น้องเอ้ย น้ำไหลครับ ใส่ละ ฮะ พูดดำๆพุ่มพุ่มพี่น้อง โอ้ น้ำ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  นี่งาง่อยปะ โอ้น้ำไหลพี่น้อง ปฏิทั่วปฏิทั่ว น้ำพี่น้องน้ำ นี่ครับปลาคุ้มอยู่นี่ ของจะไหนไปจะไหนมาจะไหน แต่ว่าคนบ่อยู่น้อย ไว้ จะได้ละป่ะนี่ พอถึงพี่น้องเลย ลงไปอยู่ก็จะจมบับจีละคนก็ได้ นี่ครับป่า คุมมุมอยู่นี่ โอ้ งาใดเป็นงาใดเนาะบัด เอาบ่ถึงเอาบ่ถึง สิได้มุดดิ การมุดก็บ่ได้ไทยเลยนี่พี่น้องเอ้ย กล้องมันก็กันน้ำอยู่แหละแต่ว่าบ่จะเอาลงไปได้ดอกพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขามมาได้แล้วพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ใส่ละลูกดอกข่อย ลูกดอกอยู่ทางไหนพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ โตปลาไหมพี่น้องเลย เต็มเป้าเลย ของง่าไม่ง่าเดียวครับนี่ อืมเดี๋ยวจะปลดก่อน ของจังได <laughs> โอ้ยเขียกของพี่น้องเลย อืม ออกแล้ว เขียวหยองเลยครับตัวนี้ ฮะ หาป้องขึ้นซะแล้วบ้านี้ เงาเลยช็อตนี่ เงาก็จำเป็นละ ใส่ละมงเหยียบง่อยพี่น้อง คอยได้เพราะมันน้ำคัก <laughs> เฮ้ย บ่ได้ซ้ำบ่ได้ซ้ำ คือกลางเป่าเลย เขียวยงเลยพี่น้องเลย พ่อหลายเทียได้ปลาตัวนี้ มายำไรก็พ่อยำนั้นบ่บ่ บ่หันได้มีคนเอาไป ก็ใครอยู่ <laughs> เดี๋ยวลงอีกตามเคย อุ้มนี่มันเป็นจังซี่ เฮ้อ น้ำหันบ่ได้เอามีดมาฟันออกจักเสีย ของคนดีคือยังนี่ อึ๊บ อ่าหอดโคกแล้ว นี่ โอ้บักเขือเลยพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่เสียผ้าแป๊บพี่น้อง มาพี่น้อง เดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่งครับ ขอปลดก่อน ปาดเขียวมุงคุดเลย ตัวนี้ สีงามครับ เป็น เขียวปีกไม่ครับเลยพี่น้อง แมงผู้ โง่ว่าลูกดอกโอ้ยโง่คือเก่าพี่น้อง <laughs> โง่ของน้องอยู่ ว้าย สู่กับมันตึงโดนเนาะ ลูกก็อ่อนเบิดแล้วนะพี่น้อง โอ้ยลืมเอาตกตะสั่งก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ห้อยแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งครับโอ้หัวเขียวคักว่ะ เขียวงามคักกึบกึบอยู่พี่น้องเลย เอา ห้ากิโลพี่น้องเลย ห้าครึ่งครับ ห้ากิโลครึ่ง สี่ขีดแล้ว ประมาณนี้แหละพี่น้อง มา ฮะ เขาเจ้าสูบน้ำอยู่พี่น้อง ลกหญ้า ลกผักบุ้งอยู่ แต้มเดียวก็จะพอเลยพี่น้องเลย ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาสำเร็จครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพอไหม แต้มเดียวพอพี่น้อง ห้ากิโลครึ่ง ไปเข้าบ้านครับ